ห้าวันก่อน นี่คุณยาย พวกเราไร้ซึ่งความคับแค้นกัน เพียงแค่เผลอรบกวนเวลาพักผ่อนของท่านเข้า ท่านได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถิด เมตตาพวกเราด้วยนะ ระหว่างทางน่ะมีแต่เจ้าคนเดียวที่พูดมาก น่ารำคาญเสียจริง อุ๋ย คุณยาย พวกเราต้องรีบเดินทางต่อนะ ปล่อยพวกเราไปเถอะ แหมข้าชอบฟังสาวๆพูด ลื่นหูสุดๆ พูดเยอะๆสิ สองมาตรฐานสุดๆ ยอมใจเลยเนี่ย คุณยายคนนี้จับตัวพวกเราเอาไว้ทำไมกัน เผ่างูเป็นด่านลับในเกมอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ยจำไม่ได้เลยแม้แต่นิด เอาล่ะถึงแล้วถึงแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่หุบเขางู ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าที่นี่จะมีทิวทัศน์ที่งดงามเช่นนี้ ท่านแม่ ท่านไม่กลับมาเป็นเวลานาน เราผู้อาวุโส รออยู่ในตำหนักเจียหลัว เพื่อรอให้ท่านมาดำเนินพิธีการสังเวย ข้าจัดการคนพวกนี้เสร็จแล้วจะรีบไปนะ เจ้ารีบลุกขึ้นมาเถิด ร่างกายของเจ้าอ่อนแออยู่แล้ว หลังจากนี้พิธีการซับซ้อนพวกนี้ก็ไม่ต้องทำแล้ว หืม ไอตัวลูกชายคนนี้ดูท่าแล้วไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่เลยนะ นี่คือ เราเด็กๆพวกนี้น่ะ เสียงดังวุ่นวายรบกวนการพักผ่อนของข้า ข้าจึงพากลับมาสั่งสอนนะสิ แบบนี้นี่เอง ข้าขอตัวกลับตำหนักเจียหลัวก่อน ท่านแม่รีบตามมานะขอรับ ไปเถอะ นี่คุณยาย บนตัวข้ามียาวิเศษที่อาจช่วยรักษาร่างกายของลูกชายท่านได้อยู่นะ ปล่อยพวกข้าไปเถอะนะ อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะ ว่าเจ้าคิดอะไรของเจ้าอยู่ คิดจะหลุดพ้นน่ะ ไม่ง่ายดายขนาดนั้นหรอก หนอย เรื่องทั้งหมดนี่เป็นเพราะพวกเจ้านั่นแหละ มัวแต่ทำตัวเบียวๆ จะต่อสู้จะฆ่าจะแกงทั้งวัน ข้าก็แค่ผ่านทางมาจับกระต่าย ดันถูกพวกเจ้าทำให้เดือดร้อนซะได้ บังเอิญเช่นนี้เชียวหรือ ในบรรดาคนพวกนั้น จะเป็นใครกันนะ เฮ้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 จะจะจับเสี่ยอู่โยไปไว้ไหนนะข้าเตือนเจ้าแล้วนะ ข้าเห็นเจ้าอายุเยอะแล้ว จึงไม่ถือสานัก แต่หากทำร้ายเสี่ยอู่โย อย่าหาว่าข้าทำร้ายคนแก่แล้วกัน ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าเจ้าจะรู้จักทนุถนอมสาวงามด้วย ไม่ต้องห่วง ข้าชอบหญิงสาวมาก ไม่มีทางทำร้ายนางแน่ เชื่อกับผีนะสิ ยายแก่อย่างเจ้าน่ะ ร้ายชะมัด อูโย ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะหาทางช่วยเจ้าให้ได้ อูจิง เจ้าเองก็ต้องปลอดภัยนะ อูโย ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้เลยนะ พอแล้วน่า เลิกแสดงเถอะ พวกมันไปไกลแล้ว พี่ใหญ่ของพวกแกทิ้งพวกแกแล้วก็หนีไปก่อน ไร้ความเห็นใจ ข้าไม่โง่เหมือนพวกเจ้าหรอก ข้าน่ะ รักเพื่อนมากเลย เจ้าน่ะ หาทางดึงหัวกลับเข้ามาก่อนจะดีกว่านะ เอาชิบหายเอ้ย ลืมตัวไปเลย ดึงกลับมาไม่ได้แล้ว เอ้ย ช่วยข้าหน่อยสิ ช่วยข้าด้วย แม่นาง ที่นี่อาจทรุดโทรมไปหน่อย แต่ก็ถือว่าสบายอยู่ เพื่อนของข้าเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม <laughs> ข้ามองแวบแรกก็รู้แล้วว่าวิชาของเจ้านั่นไม่ธรรมดา ไม่ต้องห่วง ข้ามีแผนของข้า แม่นางเข้าไปพักผ่อนเถิด จับตัวข้ามาแท้ๆ เหตุใดจึงพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเช่นนี้ นี่ นี่เหรอที่เรียกว่าทรุดโทรมน่ะ หัวของข้า เอาหัวไม่ออกอ่ะ ช่วยด้วย นี่จะจบได้แล้วหรือยัง ขังข้าไว้ทำไมเนี่ย ก็เพราะว่าเจ้าน่ะ น่ารำคาญเกินไปนะสิ ไว้ยังไงนะ ส่วนท่านพระอาจารย์ ข้าจะพาเจ้าไปที่ดีๆที่หนึ่ง ฮะ แม่นาง คือว่าจะพาข้าไปที่ใดกันอย่างนั้นหรือ ท่านจะจัดการกับเพื่อนของข้าอย่างไร ไม่ต้องห่วง เพื่อนของเจ้าปลอดภัยมาก พี่น้องของข้าไม่ได้เจอผู้ชายมานาน จึงอยากพูดคุยกับท่านน่ะ คือคือว่าข้าข้าข้าเป็นพระนะ เรื่องแบบนี้น่ะมันไม่เหมาะสม ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เจ้าเสียหายสักหน่อย จริงๆนะ จะกลัวอะไรเล่า เสี่ยวขุย ได้ยินว่าเจ้าพาคนนอกเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ข้าขอดูหน่อยสิ ตายแล้วอย่าเกรงแบบนั้นสิ ว้าว เป็นพระซะด้วย ไหนไหนไหนมาให้พี่ดูหน่อยสิ <laughs> คือคือว่าข้าคิดว่ามันไม่เหมาะสมนะ แหมแสบตามากเลยอ่ะ ไอหัวโป้งเหน่ง งื้อเต้าโลน ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไปกินของอร่อยๆกับพี่ก่อนนะ เจ้าพระตัวน้อยเหนื่อยแล้วสิ ไปแช่น้ำอุ่นกับข้าสิ เดี๋ยวจะบริการนวดให้ฟรีด้วยนะ ฮิฮิสนุกสุดๆไปเลย เซิ่งขุย ท่านพี่ ทำไมถึงมาที่นี่ล่ะ ข้าแค่จะไปตำหนักเจียหลัวแล้วเดินผ่านน่ะ จริงด้วย ท่านแม่พากลับมากี่คนกันน่ะ แล้วคนเมื่อกี้ที่น้องพาไปคือ บังเอิญจังเลยนะ วันนี้ข้าก็พาคนกลับมาด้วย ข้าเห็นว่าพระคนนั้นน่ารักดี ก็เลยให้เขามาเล่านิทานด้านนอกให้เหล่าพี่ๆน้องๆฟังน่ะ แล้วร่างกายของพี่ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างน่ะ หลังกินยาของเจ้าเข้าไป ร่างกายก็ดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ปกติแล้วข้าไม่ได้เจอท่านพี่เลย ไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งมัวแต่ทำอะไรอยู่ ข้ามีเรื่องต้องไปทำต่อ เจ้าไปเล่นก่อนไป เออ ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อนนะ เจ้าเด็กนี่โตขนาดนี้แล้วทำไมเหมือนยังไม่โตเลยนะ น้องน้องน้องท่านน้องตื่นเร็ว เออ ท่านน้องตื่นสิ หากน้องข้าเป็นอะไรไปข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ ไม่ตายหรอกนะผู้ฝึกวิชาตายง่ายขนาดนั้นที่ไหนกันเล่า เฮ้อ เจ้านี่มันประหลาดจริงๆ เดี๋ยวก็เหมือนไอ้โง่ เดี๋ยวก็แฝงไปด้วยไอปีศาจจนน่ากลัว เป็นโรคหลายบุคลิกหรือไงน่ะ ชิ ไม่ตอบหยิ่งซะด้วยไอ้เปรต ไอ้ประตูนี้ไม่รู้ว่าถูกใส่คาถาอะไรเอาไว้ ในเมื่อออกไปไม่ได้แล้วก็ไม่ออก เอาเวลานี้มาวิจัยระบบดีๆดีกว่า โปรดเก็บค่าอารมณ์ของหวังซื่อเหยาให้สำเร็จโดยเร็ว กดยืนยัน เฮ้ย จึงเหลืออีกตั้งหนึ่งเดือน แต่ข้าจะไม่สนใจนางก็ไม่ได้ หากเป็นน้องสาวก็ได้อยู่ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีค่าตะลึงเท่าไหร่แล้ว ก็ไม่เยอะนี่นะ สองหมื่นแปดร้อยสิบสี่ ไอเทมบางอย่างใช้แต้มเยอะเกินไป ดูท่าข้าคงต้องสะสมแต้มเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้แล้ว เหรอ การตั้งค่าระบบอย่างนั้นเหรอ บ้าเอ้ย มีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าจะปรับระบบได้ นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบมิติเบิกฟ้า เปิดระบบเรียกผู้ช่วยระบบ นี่มัน ที่นี่คือด้านในภายในของระบบอย่างนั้นเหรอ ดาวน์โหลดข้อมูลสำเร็จ โปรดยืนยันว่าจะทดสอบระบบตอนนี้หรือไม่ ณมิติเบิกเทวา ทำไมมันเหมือนกับนิยายที่ข้าเคยอ่านเลย ชื่อว่าอะไรแล้วนะ ผวาไร้ขอบเขต ดูท่าแล้ว บริษัทที่สร้างเกมนี้จะไม่ธรรมดา มิเช่นนั้นก็บังเอิญเกินไป ตอนนี้ดูท่าจะมีเพียงทางนี้ทางเดียว ยืนยัน มิตินี้จะสแกนท่านเพื่อง่ายต่อการตั้งค่าระบบ ผู้ใช้งานโปรดอยู่นิ่งๆ เป็นเวลา สิบห้า วิ ข้าขอดูหน่อยแล้วกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น จะเอาอะไรออกมาได้กันนะ นี่มันอะไรกันน่ะ ระบบสแกนพบข้อมูลของผู้ใช้งาน มีแบบสำรอง ต้องการประสานรวมใช่หรือไม่ อัปเดต สำรอง ผสานรวม หรือว่าจะเป็นเชียนหลี่เฟิง หากผสานรวมกันแล้ว การมีอยู่ของเขาจะถูกลบทิ้งหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าประสานกันขึ้นมา จะมีผลกระทบอะไรไหม หลังผสานแบบสำรองจะเก็บไว้หรือจะลบทิ้ง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใช้งาน ถ้าเช่นนั้นก็ประสานสิ ครั้งที่แล้วถูกเชียร์หลี่เฟิงล้อ รอบนี้ข้าขอเอาคืนแล้วกัน เอ๋ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ สีหน้าของมันดูแปรปรวน ไม่รู้ว่ามันคิดแผนร้ายอะไรอยู่กันแน่ <laughs> ท่านน้อง เจ้าตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ ท- ท่านพี่ นี่มันคือที่ไหนกันน่ะ ที่นี่คือหุบเขาอสรพิษ พวกเราเข้ามาในเขตต้องห้ามของผู้อื่นโดยไม่ได้ตั้งใจน่ะ แล้วเจ้าอู่จิ้งกับเซี่ยอู่โหยล่ะ นั่นไง น้ำลายไหลอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ หน่อยข้าจะฆ่าเจ้า ท่านน้องอย่าเพิ่งวู่วาม มึงก็เลือดร้อนเกินไอ้หนุ่ม เรายังไม่รู้อนาคตนะท่านน้อง เจ้านั่นอาจจะยังมีประโยชน์ต่อเรา อย่าเพิ่งทำอะไรก่อนจะดีกว่า แต่ว่าตอนนี้สองต่อหนึ่งเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราเลยนะครับ มิใช่ศัตรูตัวฉกาจของเราเสียหน่อย อีกอย่างพวกเราถูกจับแล้ว ตอนนี้พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว รอออกไปก่อนค่อยวางแผนระยะยาวใหม่ ตามนั้นก็ได้ขอรับท่านพี่ อืม พี่ไคเทียน พี่ก็เล่นเรื่องนี้ซะจริงจังเลยนะ ข้าตกใจเอาหมดเลย พี่อู๋จิ้งกินผลไม้ไหมคะ ข้าไม่เคยเจอผู้ใช้งานคนไหนที่หน้าไม่อายทดสอบระบบแบบนี้มาก่อน เจ้าก็อย่าโมโหไปเลยนะ นี่ต่างหากข้อมูลชั้นสูงที่เหมาะสมกับข้า ไม่ใช่เรื่องไงนะ จะว่าไปแล้ว ผลการทดสอบระบบต้องรอข้าออกจากระบบก่อน ถึงจะปรากฏให้เห็นสินะ ใช่แล้ว หลังจากออกไปก็จะสามารถเปิดหน้าต่างไอเทม แต่เจ้าก็ต้องลองสัมผัสด้วยตัวเอง อืม คุยกับอากาศแล้วมันแปลกๆ เจ้ามีร่างจริงไหมเนี่ย เจ้าเป็นนายท่านของข้า เจ้าสามารถตั้งค่าทุกอย่างกับข้าได้ แต่หลายๆฟังก์ชันนั้นยังกำหนดระดับอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าข้าต้องเสร็จสิ้นภารกิจระบบค่าความสัมพันธ์ จึงจะมีสิทธิ์ในการใช้งานระบบมากยิ่งขึ้นใช่ไหม ใช่แล้ว แต่ต่อให้เสร็จภารกิจท่านก็อยู่เพียงแค่เลเวลสอง ถ้าอย่างนั้นระดับสูงสุดมันคือเท่าไหร่กันล่ะ สามสิบ อะไรนะ What? เฮ้ยอูจิ้งทำไมจู่ๆตะโกนขึ้นมาล่ะ เป็นอะไรของเจ้าน่ะ เฮ้ย งั้นเจ้าบอกข้าได้ไหม ข้าถูกส่งเข้ามาในเกมนี้ได้อย่างไรกัน เงียบ คิดไว้แล้วเชียว ช่างเถอะ ข้าหาคำตอบเอาเองก็ได้ เฮ้ พวกเจ้าทั้งคู่เป็นอะไรไปน่ะ แต่เจ้าน่ะ เจ้าเป็นโรคประสาทหรือเปล่า เดี๋ยวก็เอามือจับตัวเองแล้วก็พูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็หัวเราะออกมาอย่างกับคนบ้า โทษที โทษที พอดีว่าเมื่อกี้ทำสมาธิอยู่นะ ไม่สิ ฝึกวิชาอยู่ต่างหากเล่า หุบเขางู ตำหนักเจียหลัว หุบเขางูของเราปิดตัวมานับร้อยปีแล้ว หนึ่งในสี่ผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเซิงเฟย ข้าว่ามันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องเปิดออก เปิดอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้าคิดจะเปิดผนึกขึ้นมา ไม่ได้เด็ดขาด หนึ่งในสี่ผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเซิงลี่ โลกภายนอกน่ะพัฒนาไปมาก แต่เรากลับปิดตัวเสียนาน หากมิเน่าเฟะไปเอง ก็ต้องถูกผู้อื่นกลืนกินแน่ๆ หนึ่งในสี่ผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเซิงหยง หรือว่าพวกเจ้าน่ะลืมไปแล้วว่าพวกเราน่ะสร้างผนึกนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรกัน เงียบเงียบทุกคน ทุกครั้งที่ประชุมกันเนี่ยก็เอาแต่ทะเลาะกันไม่หยุดเลยนะ หนึ่งในสี่ผู้อาวุโสแห่งหุบเขาเซิงหลัน ท่านพี่มาแล้วอย่างนั้นเหรือ หากถูกคนรุ่นหลังเห็นเข้าจะเป็นเรื่องน่าขบขันเอานะ ถ้าท่านยายได้โปรดให้อภัยด้วย เอาละมาเริ่มกันเถอะ การสังเวยครั้งนี้ข้าจะเป็นพิธีกรเอง วันนี้ที่ข้าเรียกผู้อาวุโสทั้งห้ามาประชุม ก็เพื่อที่จะคุยรายละเอียดของพิธีที่จะจัดขึ้นในอีกห้าวัน อีกอย่างพิธีกรรมครั้งนี้น่ะไม่เหมือนที่ผ่านๆมา เพราะตรงกับวันเกิดของเทพธิดาเจียน่าพอดี ข้าจึงสร้างสรรค์อะไรพิเศษขึ้น นี่มันเป็นเรื่องใหญ่เชียวนะ ต้องให้ทั้งเผ่าร่วมมือกัน ลำบากเจ้าแย่เลยหลิงเอ๋อ หน้าที่ของข้าไม่ลำบากเลยแม้แต่นิด <laughs> พิธีสังเวยเป็นเรื่องใหญ่ ย่อมต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นธรรมดา เซิงหลิง ร่างกายของเจ้ามีเป็นไรใช่ไหม หวังว่ามันจะไม่กระทบถึงพิธีสังเวย เพราะปัญหาส่วนตัวของเจ้านะ เซิงหลิงอย่าฝืนทนเลยหากไม่ไหวจริงๆแล้วก็ก็เรียกลุงน้อยได้เลย ใช่แล้วอย่าฝืนเลย ข้าไม่เป็นไร ท่านแม่และท่านผู้อาวุโสทั้งหลายมิต้องเป็นห่วง จะว่าไปแล้ว พิธีสังเวยครั้งนี้จะหยิบของชิ้นนั้นออกมาไหมน่ะ ของวิเศษชิ้นนั้น ของวิเศษชิ้นนั้นน่ะเป็นของสำคัญของเผ่างู แต่หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นกับมู่หยาก็ถูกไอ้ชั่วร้ายแปดเปื้อน เกรงว่าคงจะมิเหมาะที่จะถวายต่อหน้ารูปปั้นเทพธิดา เรื่องของมู่หยา เจ้ารีบลืมมันเสียเถิด หากคิดถึงทุกวันร่างกายของเจ้าจะยิ่งย่ำแย่มิคุ้มค่าเลยแม้แต่นิด ข้าทราบดีเรื่องนั้น วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเถอะหากมีเรื่องอะไรอีก บอกเซิงหลิงให้ไปทำ ข้ายังมีเรื่องต้องไปจัดการ หากเป็นเช่นนั้นพวกเรากลับก่อนละ เฟยเอ๋อช่วงนี้ข้าไม่เห็นเจ้าเลยเจ้าไปไหนมาน่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะร่างกายไม่สบายก็เลยพักผ่อนน่ะ ทำไมอย่างนั้นหรือ คิดถึงข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เพียงแค่คิดถึงอย่างเดียวหรอกนะ ที่นี่มันคือตำหนักเจียหลัวนะ ถ้าเกิดว่าไอ้แก่พวกนั้นมันย้อนกลับมาจะทำยังไงเล่า จะกลัวไปทำไมกันเล่าอายุพวกมันก้าวขาลงโรงไปข้างหนึ่งแล้ว ยังจะมาสนใจพวกเราอีกหรือไง ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่ว่า ข้าก็ยังคงรู้สึกกลัว พวกเราเปลี่ยนที่มาคุยกันดีๆเถอะ เจ้านี่นะซ้ำสอนเสียจริงแล้วแต่เจ้าแล้วกันนะ วันนี้พวกเรามาเล่นอะไรที่มันน่าหวาดเสียวกันเถอะ ในตำหนักนี้น่ะมีห้องลับเล็กๆห้องหนึ่ง ข้าเตรียมของเล่นเพื่อเพิ่มความสนุกเอาไว้ด้วย แต่บ้า สรรพสิ่งคือความว่างเปล่าความว่างเปล่าคือสรรพสิ่ง จงอ่อนตัวจงอ่อนตัวจงอ่อนตัวกล้วยเอ๋ยจงอ่อนตัวกล้วยของข้าจงอ่อนตัว เจ้าพระตัวน้อยทำไมนั่งไกลเชียวและแบบนี้เราจะคุยกันยังไงล่ะนั่นนะสิต้องตะโกนคุยกับเจ้าอีก เออคือว่าข้าข้าขอนั่งที่นี่ก็พอแล้วข้าพูดดังๆไม่ได้นะ จะว่ายังไงนะพูดอะไรนะพวกเราไม่มีใครได้ยินเลยฮัลโหล ถ้าหากว่าเจ้าไม่มาพวกเราจะฆ่าผู้หญิงในคุกนะ มาไม่ได้เด็ดขาดนะข้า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 ลำบากใจนะ เลิกแอ๊บแบ๊วได้แล้วนะพวกเราดูออกนานแล้วว่าเจ้ามิใช่พระจริงๆ หากเป็นพระจริงๆเพิ่งบวชได้ไม่นานจะสึกตอนนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ หากเจ้าเป็นพระจริงๆก็เป็นพระที่ใจซามมาก อย่าอย่ามาพูดมั่วๆสิพวกเจ้าอยากให้ข้าไปข้าไปก็ได้ความเงียบน่ะมิอาจครอบงำข้าได้หรอกเชื่อกูวะล่ะโดมาเชียวนะมึง จริงๆแล้วพวกเราน่ะไม่เคยเห็นพระมาก่อนเคยได้ยินแค่บัณฑิตพูดกันว่าโลกภายนอกมีอาชีพที่ชื่อพระสงฆ์ว่ากันว่าพระนั้นไม่มีตัณหาไม่ดื่มสุราแล้วก็ถือศีลมากมายถ้าหากเป็นเช่นนั้นอาชีพนี้ก็ไม่ได้รับรางวัลตอบแทนอะไรเลยนะสิอ่ะอมิตาพุทธพวกเราน่ะอายตนะบริสุทธิ์เรื่องอื่นๆต่างถูกพวกเราโยนทิ้งเสียหมดแล้วข้าน่ะจิตปล่อยวางนะสิ่งที่เป็นรางวัลของพวกเราก็คือการตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ยังไงล่ะ พวกเราไม่เชื่อหรอกนะพวกเราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับมันนะโอ้ยบาปกรรมบาปกรรมซวยแล้วห้ามถูกพวกนางชักจูงเด็ดขาดพวกนางคือกิเลสจงละนิวรณ์ทั้งห้าเสียเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสัตว์เพสตา โอ้สงบสติอารมณ์จรวดที่กำลังพังงาดข้างล่างเอาไว้ได้ระหว่างทางที่มาที่นี่ข้าเห็นหลายคนกำลังจัดฉากช่วงนี้จะมีพิธีอะไรกันอย่างนั้นหรือก็อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดของเทพธิดาเจียน่าแล้วพิธีสังเวยก็จะตรงกับวันนั้นพอดีคลึกครื้นมากเลยละ จริงด้วยครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะได้เห็นของวิเศษชิ้นนั้นไหมอยากเปิดหูเปิดตาอีกสักครั้งจัง นี่เรื่องพวกนี้น่ะเป็นเรื่องในเผ่านะดูแลปากของพวกเจ้าให้ดีเดี๋ยวจะไม่มีปากไว้กินข้าวทราบแล้วเจ้าค่ะ ดูท่าจะเป็นของวิเศษที่เจ๋งซะด้วยนะเนี่ยบางทีแล้วอาจจะมีประโยชน์กับการฝึกวิชาของข้า ยิงโป้งเลย เอ้ยเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วล่ะสิ นี่เลิกขัดขืนเถอะน่าคุกนี้น่ะมีผนึกขังไว้อยู่ออกไปไหนไม่ได้หรอก บ้าเอ้ยแต่ว่าข้ามีเรื่องเร่งด่วนต้องไปจัดการเนี่ยสิจะมาเสียเวลาที่นี่ไม่ได้พวกเราสามคนร่วมมือกันดีไหมช่วยกันเปิดประตูนี่เจ้านี่นะมันไม่ยอมแพ้จนกว่าจะตายจริงๆช่างเถอะยังไงก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วถือซะว่าเป็นการขัดขืนครั้งสุดท้ายเป็นเพื่อนเจ้าละกันท่านน้องเจ้าบาดเจ็บอยู่อย่าขยับเลยขอรับท่านพี่ ในเมื่อโจมตีทางเคมีไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็โจมตีทางกายภาพแล้วกันนะ เอาเฮ้ย ทำไมจู่ๆเจ้าประตูนี่ถึงเปิดแล้วเนี่ยเหมือนว่ามันจะถูกปลดผนึกนะไม่มีคนนี่นะลึกลับชะมัดเลยแฮะในเมื่อผนึกเปิดออกแล้วข้าต้องช่วยท่านน้องของข้าก่อนข้าขอไม่ร่วมเดินทางไปกับเจ้าละกัน ข้าเองก็ต้องไปหาอูโยแล้วเหมือนกัน เจ้าเดินออกไปโผงผางแบบนี้น่ะหาไม่เจอหรอกข้าจะแนะนำเจ้าละกันอ้าวเชิญว่ามาได้ เจ้าอย่าถูกทิวทัศน์ที่สวยงามของที่นี่หรอก ที่นี่มีแต่งู และส่วนมากก็เป็นงูพิษ ภายในเผ่านี้มิได้ติดต่อกับคนนอกมาเป็นเวลานาน อย่าสร้างเรื่องสะดุดตา แต่ในความรู้สึกของข้าบอกมาว่ากำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นนะสิ คนที่เปิดประตูให้พวกเราในวันนี้ต้องไม่ได้หวังดีแน่ๆ และในเมื่อคนที่เปิดประตูไม่ได้หวังดี ถ้าเช่นนั้นข้าก็ต้องตอบแทนมันสักหน่อย ด้วยการทำเรื่องบางอย่าง พวกเจ้าเองก็อย่าตายล่ะ รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ เดี๋ยวพอออกไปข้างนอกได้แล้ว ค่อยมาสู้กันอีกรอบก็ไม่เสียหาย ครั้งนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปก่อนแล้วกัน เจ้านี่ไม่ใช่คนดีซะเลยนะ เจ้าเองก็ไม่ใช่คนดีเช่นกันนั่นแหละ ท่านยายงูจับตัวคนนอกเข้ามามากมาย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันแน่ ช่วงนี้ในเผ่าไม่ค่อยสงบสุขเลย พวกเราอย่าพูดจาซีซัวดีกว่า ยายแก่นั่นขังอูโยไว้ที่ไหนกันแน่นะ นางก็ค่อนข้างดีกับอูโยเลย น่าจะไม่ให้นางต้องลำบาก ทำไมข้ารู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังจะมาแย่งเมียของหัวหน้ากองโจรละเนี่ย จริงด้วย ยายแก่นั่นมีลูกชายป่วยกระสอบกระแสอยู่นี่นะ ข้าจะไม่มีทางให้เจ้าทำสำเร็จแน่ ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้อู่จิ้งจะเป็นยังไงบ้างแล้ว ตอนนั้นตาของเขากลายเป็นสีดำจริงๆ บนตัวเขาต้องมีความลับอยู่มากมายแน่ๆ ทำไมกันนะ ทำไมข้าถึงอยากรู้เรื่องเขามากเช่นนี้ เป็นอะไรของเจ้าเนี่ย เซี่ยอู่โหย เจ้าอย่าลืมสิ เจ้าอย่าลืมว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดของเจ้าคืออะไร แปลกจังเลย ประตูถูกผนึกเอาไว้ ข้าเปิดไม่ออกเสียหน่อย จะเคาะทำไมกัน ท่านยายอย่างนั้นเหรอ ข้ามีนามว่าเซิงหลิง ท่านแม่ให้ข้าเอาชุดมาให้เจ้า ลำบากเจ้าแย่เลยนะ ช่วยบอกข้าทีว่าเพื่อนของข้าอยู่ที่ไหน ขออภัยด้วย ข้าเองก็ไม่รู้ ข้าเพียงแค่เอาชุดมาให้ตามคำสั่งเท่านั้น ขอบคุณนะ อีกเรื่องก็คือ ฝากถามท่านยายแทนข้าที เจ้ารีบพักผ่อนเถิด ข้าจะถามท่านแม่ให้เจ้า หรือว่าพวกเราจะอยู่ค้างคืนที่นี่นานเกินไปแล้ว